Let it, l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 et it, bang, bang.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชร หัวเด่น เก้าสิบเก้า ครับมาอยู่กับ อี พี ที่สี่นะครับ เป็นคืนที่สี่นะครับเหมืองสามได้ทำการกำจัดไวรัสออกหมดแล้วนะครับ ก็สามารถเดินเครื่องได้ปกติแล้วนะครับ ก็ ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงนะครับเหมืองที่เราติดไวรัส ถ้าเราไม่เอาจริงจังก็เราก็จะไม่ได้เหมืองเราคืนนะครับ ถ้าเรายอมแพ้นะครับ ก็ไวรัสตัวนี้เขาจัดว่าไม่ใช่ตัวร้ายแรงครับมันจะมีตัวร้ายตัวร้ายแรงอีกนะครับต้องระวังนะครับ ก็ทางเราก็พยายามระวังสุดๆก็ยังโดนนะครับ ก็ ใช้วิธีไล่จับเอานะครับอย่างในคลิปต้นๆนะครับไล่จับแล้วก็คืนนี้ก็เป็นคืนที่สี่ที่เรา เตรียมจะ จัดการกับเหมืองที่สองนะครับก็คือตู้ที่สองของเรานะครับเพราะทั้งหมดเราจะมีทั้งหมดหกตู้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นพอดีมาโดนไวรัสก่อนนะครับก็เลยไม่ได้ขึ้น ก็เลยขึ้นตู้นี้ก่อนนะครับนี่ต้องจัดการตู้สองต่อครับ ตู้สองก็ตอนนี้ก็เดินได้มั่งแล้วนะครับเดินได้ประมาณร้อยกว่าตัวแล้วนะครับก็เหลือเหลืออีกร้อยกว่านิดๆนะครับ ก็ต้องกินนอนกันอย่างนี้เลยนะครับเพื่อจะเอาไวรัส แอล สาม ออกนะครับ ไวรัสตัวที่ผมเจอนี่เป็นตัวที่ไม่ร้ายแรงนะครับแค่เปลี่ยนกระเป๋าเงินธรรมดานะครับ ยังไม่ได้ถึงขั้นตัวเรียกค่าไถ่นะครับมันจะมีตัวเรียกค่าไถ่ด้วยนะครับต้องต้องระวัง ตรงนี้ผมก็ถ้าตัวเรียกค่าไถ่เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะกำจัดมันได้ไหมนะครับ แต่ก็ เราก็ต้องใช้ความพยายามอย่างเดียวครับ เพื่อเอาตัวที่ติดไวรัสออกนะครับ ก็อันนี้การ์ดที่เราคัดออกนะครับเนี่ยเนี่ยครับที่กองกองไว้เนี่ยครับ การ์ดที่เราคัดออกนะครับคือจะมีอาการตอนเที่ยงคืนนะครับมีอาการตอนเที่ยงคืนเนี่ย คัดออกไว้มาเลยนะครับตอนนี้คัดออกไว้ประมาณห้าสิบกว่าใบแล้วนะครับ ก็ต้องรอว่า จะสำเร็จไหมนะครับแต่ เหมืองเหมืองนี้เหมืองที่สามนะครับผมเรียกเหมืองสามเหมืองสามเหมืองหนึ่งนะครับทั้งหมดมีตอนนี้มีสามเหมืองครับ ก็เหมือง เหมืองสามปลอดภัยแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือเหมืองสองเหมืองสองคืนนี้ก็เจอไปสองตัวนะครับก็เอาออกมาได้ครับ ถ้าใครที่ประสบปัญหาก็ให้ลองใช้วิธีตามในคลิปดูก็ได้ครับไล่จับเอานะครับจับตอนเที่ยงคืน เป็นอาชีพที่ต้องหากินกลางคืนนะครับ บอกเลยว่าใครเข้าวงการนี้ต้องอดนอนอย่างเดียวครับ ในการจับไวรัสต้องใช้เครื่องมือเยอะนะครับ เห็นเครื่องมือไหมครับโน้ตบุ๊กเอ่ยคอมเอ่ยเราเตอร์เอ่ยทุกอย่างต้องต้อง ขนมาให้หมดนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเพชร หัวเด่น เก้าสิบเก้า ไว้ด้วยนะครับ ก็จะมาดูว่าเมืองเมืองที่สองเนี่ยจะสำเร็จไหมนะครับ เพราะว่าเจอไปสองสามตัว ก็เยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่เจอการ์ดราชินีแท้ๆนะครับ การ์ดราชินีที่ต้องสงสัยมีตอนนี้ที่ผมเจอประมาณสิบใบนะครับ ก็คือเอ่อ ไม่ยอมให้ให้ให้แฟกแล้วก็ไม่ยอมให้แก้ค่านะครับ แล้วก็เหมือนเป็นพรางตัวเป็นกระเป๋าเงินของเรา แล้วก็พอเดินเครื่องพอเที่ยงคืนปุ๊บเปลี่ยนเป็นกระเป๋าตัวเองนะครับ อันนี้ที่เจออยู่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ